ก่อนรับชม อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา Up to Gu นะครับ แล้วอย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างเพื่อติชมพวกเราด้วยนะ สวัสดีครับพบกับพวกเรา Up to Gu อีกแล้ว ก็ห่างหายไปนานกับการเล่นบนเตียงในครั้งนี้ วันนี้เราก็จะมาเล่น deck ที่อยู่ในแพ็คของ
อืม
Battle Style หรือว่า
ใช่ เอ่อโจม
จู่โจมครั้งเดียว
กับมาสเตอร์จู่โจมต่อเนื่องอ่าเราต้องมีฮอมาสเตอร์อ่า
อ๋อ Master Master จู่โจม อ่าโอเคโอเค ซึ่งก่อนที่เราจะไปสู่แพ็คที่หล่อเท่สองยอดนักสู้
คือเราถ่ายก็อะไรอ่ะมาสเตอร์จู่โจมครั้งเดียวมาสเตอร์จู่โจมต่อเนื่องก็มาสักพักแหละ
เอ่อ อ่าได้คือเราไม่ได้ทำคลิปที่เป็นแบบเล่นบนเตียงมานานพอสมควรเพราะว่าเราไม่มี
อ่า ใช่
deck ใหม่ๆมาเล่น ตอนนี้พี่หนึ่งมีการ์ดเยอะมาก
ก็เพิ่งจะมีเวลาถ่ายด้วยแหละ
ถูกต้อง โอเค ของพี่หนึ่งมากับ deck จู่โจมครั้งเดียว
อ่า แน่นอนผมมาจู่โจมต่อเนื่องดูจากสีเก้าอี้ที่นั่ง
อ่าโอเค แน่นอน
รู้เลยว่าใครอยู่ฝั่งไหน
สีแดง
อ่า
สีน้ำเงิน โอเค
อ่า
มาหัวก้อย
คู่ครับ
เฮ้ย
เอาหัวหัวหัว
หัวหัวนะมีหัวก้อยนะ
โอเคเอาพี่หนึ่งเลือกครับ
ก้อยครับผม โอเค พี่หนึ่งเริ่มเล่นก่อนครับ
โอเคครับ ดูมือกันเลย อ่าโอเคผมมีนะครับ
มีเหมือนกันครับผม แต่อาการไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ผมพอไปได้อยู่ ซะที่ไหนล่ะ
บ้าบอโอเคครับผม
ครับ
ถึงเริ่มก่อนครับมาเทิร์นจั่วครับ
ชื่อ จู่โจมต่อเนื่อง จู่โจมต่อเนื่อง ใช่เลย
เอาหน้าติดนี่ครับ ก็อืมก็ยังดีนะอืมตอนนี้มือโคแบทครับผมโคแบทถ้า
ครับ
ไนท์เอส ไนท์เอ็กซ์
อ่า
มันบอกว่าถ้าวางเจ้าโคแบทเนี่ยลงที่ตำแหน่งเบสเนี่ยจะจั่วการ์ดในมือครบหกใบ ตอนนี้พี่หนึ่งมีสามใบ
เท่ากับว่ามันจบเพิ่มสามใบ
ใช่
ทั้งเขานี่เมีย
ต้องมันคือเขาลิ้นเลียอ่ะครับ
ชื่อนี้แหละเหมาะกับเขาที่สุดแล้ว
วางอ่าเดวิล
ครับผม
เดวิลอืมจบ turn เลย
ก็เธอนะเกิด
ครับผม
โอ้โห ทำไงล่ะเนี่ย เอเนจีครับ
ครับ
อืม ใช้ลงปั่นไฟไร้คนครับ
ครับผมเฮ้ยไงละวางเดนี้ไม่ได้ละ
ถ้าผมตรวจได้เดนี้ผมก็ซวยไป พูดเลย
<laughs> วางทำไหม
ทำอะไรไม่ได้ ตอนนี้มือผมค่อนข้างจะเกลือ
อ่า
ตีครับผมกัดติดสามสิบ
สามสิบแต่ว่าคูณสองเป็นหกสิบนะครับ เพราะว่า
ใช่ เพราะว่า
อ่าอูโรสแพ้
หมีแพ้จิต
อืมตอนนี้อ่าติดจี้เลย
ครับ
แล้วก็น้ำหอมครับ
เฮ้ย
จริงไหมเนี่ย
จะจะตายเลยเหรอ จะจะปั๊บเลยเหรอ
มีโอกาสเป็นไปได้นะเนี่ย
ตายปะวะ เกือบ เกือบ เกือบ
เกือบตายใช่ไหม
เกือบตายเลยยี่สิบ
อ่าโอเค
ใจเย็นใจเย็น
แล้วก็วางเฮลก้าครับผม
ครับ
อืม สักครู่นะ
ครับ
แปดสองแปดคือไอ Energy จู่โจมครั้งเดียวเนี่ยมันบอกว่าถ้าไม่ติดกับโปเกมอนจู่โจมครั้งเดียวถ้าไม่ติดกับโปเกมอนจู่โจมครั้งเดียวเนี่ยมันจะลงตำแหน่งทิ้งการ์ด
อ่า ติดปั๊บคือพังเลย
อ่าลงตำแหน่งทิ้งการ์ดเลยแต่ว่าถ้าติดกับโปเกมอนจู่โจมครั้งเดียวเนี่ยมันจะเท่ากับพลังงานต่อสู้หรือพลังงานมืดหนึ่งลูก
อ่า ครับ อ่าใช่
หรือนะไม่ใช่และนะ
ใช่
หรือหนึ่งลูกแต่ว่าแล้วก็ damage ของโปเกมอนจู่โจมครั้งเดียวที่ทำกับโปเกมอนฝ่ายเอ่อตำแหน่งต่อสู้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยจะบวกยี่สิบ
โคตรแรง
อืมใช่
ยี่สิบนี่แรงมากเลยนะเพราะว่าจี้ใบนี้ไม่น่าจะติดใบเดียวแล้ว
ใช่
อย่างมากอ่ะสองใบอะ
ตอนนี้ถ้าตีพี่หนึ่งอ่ะ
อย่างน้อย
Impact Bolt เนี่ยมันตีอยู่ร้อยแปดสิบ
ใช่แล้ว
มันจะบวกยี่สิบเป็นสองร้อย
สองร้อย
สองร้อย
ใช่
แล้วก็บวกถ้าเกิดว่าพี่หนึ่งเฮลก้าขึ้นมาติดอ่ะจะเป็นสองร้อยยี่
ใช่แล้ว
สองร้อยยี่แต่ว่าอ่าเดลเพามันต้านต้านต่อสู้
เรา ต้านต่อสู้ เกือบแตก
เกือบตายเกือบตาย
เกือบแตกคือถ้าไม่ต้านต่อสู้แพ้แล้วเนี่ย
อืมนะพี่หนึ่งขอคิดก่อนว่าจะเล่นเพย์ไหนดี
ผมไม่ต้องคิดเลยมือผมได้ได้แค่นี้
อืม โอเค
ครับ
วิวัฒนาการตัวนี้ครับ
ครับผม
แล้วก็ใช้เฮลก้าครับเฮลก้าอ่ามันมีความสามารถครับความสามารถอ่าเสียงคำรามจู่โจมครั้งเดียวมันบอกว่า search สำหรับการ์ดของเรา
อ่า
นำพลังงานจู่โจมครั้งเดียวหนึ่งใบติดไปที่โปเกมอนจู่โจมครั้งเดียวของเราตัวไหนก็ได้หนึ่งใบคือ
ใช่เลย
Energy จู่โจมครั้งเดียวเนี่ยก็จะเป็นพลังงานที่จะมีคำว่าจู่โจมครั้งเดียวอยู่ตรงนี้
อ่า
อ่าโอเค
คล้ายๆพวกอันตบีดแต่ก่อนมันจะมีแปะข้างๆ
ใช่ ใช่พอติดแล้วมันบอกว่าทำ damage ยี่สิบ damage ใส่กันด้วยใส่ตรงนี้ด้วย
คือไม่ติดฟรีๆต้องเจ็บด้วย
ใช่ต้องเจ็บด้วยแล้วก็ตีเลยครับ Impact Bolt ครับสองร้อยยี่สิบ damage ครับ
ยี่สิบแต่ว่าผมต้านมันจะเป็นร้อยเก้าสิบเนาะ
ใช่เหลือร้อยเก้าสิบครับเพราะต้านสามสิบ
อย่างน้อยขอตัวหลังสักตัวนึง
อืม
ให้วางหน่อยไม่งั้นไม่น่ารอดอ่าเมื่อกี้ผมมี Hurler Energy
อ่าโดยยี่สิบครับผม
ใช่แล้ว เพราะฉะนั้นครับจั่ว
ครับผม
โอ้โห
หนึ่งร้อย
ดีเลยตายแหละ <laughs> ติดไปน่าจะตายไม่เป็นไร Energy ครับ
ครับ
จากนั้นผมแมรี่เลย
โอเค
เกือบแล้วเกือบแล้ว
เฮ้ยไม่มีแมรี่นี่เรียบร้อย
เกือบแล้วไม่มีแมรี่นี่เรียบร้อยเลยอ่ะตัวห้านะครับ
ครับผม
สามสี่ห้าคิดก่อนเอ่อผมลงไว้ก่อนกาล่าเนียคิง
ครับผม
เอ้ยเนียเนียเฉยๆกาล่าเนียเฉยๆรีบรีบรีบร้อยเก้าจะโดนเท่าไหร่อืมคิดก่อนมือเท่าไหร่ครับมือ
กาลาเนียสกาลาเนียส ตอนนี้มือมีทั้งหมดสี่ครับ
สี่ใบอืมอ่ะผมอีโวเลยครับเป็น
ครับผม
บูรพาว วี แม็กซ์
อือ
อ่ะ
ได้
จากนั้นผมลงฟิโอเน่ครับ
ครับผม
และผมก็ตีเลยครับ ถ้าไดแฟนทอมครับ
ครับผมอันนี้ต้อมนะครับ
เป็นร้อยสามสิบแต่ว่ามันแพ้จิต
ใช่มันก็เป็นสองร้อยหกตายครับ
ก็เลยเป็นสองหกตายเลย แล้วก็ ห้าสิบเนี่ย ผมให้ตัวนี้สิบแต้มตัวนี้สี่สิบแล้ว
โอเค ไม่ยอมให้ตัวนี้ด้วยอ่ะ
ผมให้สองให้นะ
ครับผม
แล้วผมได้สิผมให้อะไรล่ะ
มาเทิร์นจั่วครับ วางครับ
ครับผม
อืม ติด Energy ครับ
ครับ
อืม ใช้เฮลก้าครับผม
ครับ
อ่าใช้เสียงคำรามจู่โจมครั้งเดียว
อ่า
อ่ะ
ตัวหน้ายี่สิบเนาะ
ใช่ถือยี่สิบ เสียดายดิ เฮลก้าสักตัวหนึ่ง
ดีนะไม่ตอดหมีใหญ่ไม่แตก
ได้ ตอนนี้ตีเท่าไหร่เอ่ย
อ่าตอนนี้ที่หนึ่งเหรอ
อ๋อเออนี่
น่าจะประมาณ
ห้าสิบ
สามสี่ห้าสิบได้
บอสครับผม
ว้ายพี่โอเน่เอาไปทำไม <laughs> วางทำไมเนี่ย
เอ้ยบอสบอสตัวนี้บอสตัวนี้
อ๋อการนั้นเดียว
โทษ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 
ได้ได้ได้
ตีท่านี้ครับตีอ่าใช้คัมภีร์ครับ
เอ่อ อ่า
มันบอกว่าม้วนคัมภีร์จู่โจมครั้งเดียวม้วนแห่งความเกรี้ยว โกรธเกรี้ยวมันบอกว่า
อ่า
ถ้าถ้าติดแล้วเนี่ยจะสามารถใช้ท่าต่อสู้ได้ ของใบนี้ได้แต่ว่าต้องติดกับโปเกมอนจู่โจมครั้งเดียวเท่านั้นนะ
อืม อืม
มันบอกว่าใช้หนึ่งจี้ท่าเกี้ยวกราด
อ่า
คือถ้ามันจะตีตามจำนวนตัวนัตเมจคูณสิบแต่ตอนนี้ตัวโดนอยู่ยี่สิบใช่ไหม
อ๋อ ใช่
มันจะเป็นยี่สิบแล้วก็มีอยู่แล้วสิบ
อ่าเป็นสามสิบ
เป็นสามสิบแล้วก็อันเนี้ยที่บวกยี่สิบ
จี้อีก เป็นห้าสิบ
ห้าสิบ
อ่า ใจ
มีห้าสิบพอ
อ๋อคือไม่ตาย
ไม่ตาย
อ๋อไม่เอาตายโอเค
ใช่
จั่วครับ อืมเย่ยากอีกแล้วโอลาพาวอีกตัวครับ
ครับผม
คิดก่อน ผมยังไม่ได้เสิร์ชเด็กเลยนะ
ครับ
<laughs> ยังไม่ได้รู้เลยอะไรตกอะไรอะไรไปบ้าง อืม ยากแล้วทีนี้ ใช้เป็น
ถ้าเกิดว่าพี่หนึ่งตีเรือละเพาเนี่ยทำ damage จะ ไม่ได้จะตาย
ใช่ ครับผมใช้ฟิโอเน่แล้วกัน
ตีเขาตายแต่เราก็ตาย
ครับใต้เด็กที่หนึ่งเลือกหนึ่งตัวขึ้นมาข้างบน
คิดก่อน อืมอันนี้ใคร เอก้า
ก็
ที่จะตาย
ไม่ตายเลยเลยไม่มีผ่าน
ผ่านนะครับ
ใช่
เริ่มจั่วครับผม วางครับผมมีใต้หนึ่งตัว
ครับ เฮ้ย
แล้วก็วางอูราโอสหนึ่งตัวครับแล้วก็ใส่ความใจใส่อากาศเลย
โอ้โห
อ่าทิ้งทิ้งบนมือจั่วเจ็ดพอดีไม่มีไม่มีการให้ทิ้งทำไงดี
ฟูเลยทีเดียว ก็จั่วฟรี
อืมจั่วฟรี อ่า
ก็ไม่ได้เลยนี่
ติดลูกโป่งครับให้กับเฮลก้า อืม วาง stadium ครับผม
ครับอุ้ยลงฝั่งไฟของฉัน
อ่า stadium หอคอยความมืดครับเขาบอกว่าทิ้ง การ์ดจู่โจมครั้งเดียวหนึ่งใบแล้วก็จั่วสอง
อืม
ทิ้งเลยทิ้งนี่
เป็น item ช่วย search เนาะ
ใช่ผมเป็น stadium ช่วย
ไม่เป็น stadium stadium ช่วย
search
search ก็ถือว่าใช้ได้นะ
ใช่ ใช้ได้อยู่
มันทำให้ deck ลื่นขึ้น
ถูก
ซึ่งที่หนึ่งจุดสองนี่ก็เคลียร์ของลงแล้วก็จั่ว
ถือว่าดีเลยแหละ
ถือว่าดีแหละดีเลย
อืม ใช้ Quick Ball ครับผม
ครับ ทิ้งหมาเล็กนะ
ใช่วิ่งหมาเล็กลงไปครับ
ผมบอกผมมีสองใบง่ะ
นำเจียชีมาครับ
ครับ
วางบนเบนช์เลย
เออไม่แพ้จิต
เราเลิกแพ้จิตแล้ว
เออ ไม่แพ้จิตแล้ว กัน
ครับผม ทีนี้สามารถบูตี้ได้แล้ว อืม โอเคนะครับ
ครับ
อ่าติด Energy
โตน
Stone ครับ แล้วก็หนีนะครับ
ครับผม
อืม ตัวนี้หนีอันนี้เข้าไป
โอ้ย หล่นหมด
อ่าใช้เฮลก้าครับ
ครับ
หา Energy จู่โจมครั้งเดียวหนึ่งใบ จากสำหรับฝ่ายเรามาติดโปเกมอนจู่โจมครั้งเดียวของเรา
เหมือนจะเหลือ ใบหนึ่งหรือเปล่า
ใช่แล้ว ติดนี่ อ่ะไปครับผม
ลงยี่สิบ
อ่ะ เก็บไปก่อนยี่สิบนะครับ
ครับผม
เจ็บเอง
เจ็บเอง
อืม อ่ะ แล้วก็ตีเลยครับท่าเดิม
อ่าน็อกเลย น็อกเลย
ใช่
เออเขา อืมคุ้มไหมเนี่ย จั่วแล้วนะครับ
ครับผม
ผมลงกาล่าเนี้ยครับ
ครับเฮ้ยมีตัวเหรอ
ได้แล้วน้ำหอมครับ
ครับผมเครื่องหอมวิวัฒนาการครับหยิบการ์ดวิวัฒนาการหนึ่งใบจะสำหรับฝ่ายเราขึ้นมือเลย
ไม่ใช่โผล่มา
อืม
นึกว่าจะไม่ได้เสิร์ชเด็กซะแล้วนะผมนับของ
อืม
เป็นวูลาโอสจู่โจมต่อเนื่องครับ
ครับผม มาแล้ว
ครับผม
เดี๋ยว
นี้
อ่ะครับ
อืม ผมติดสายดำให้โดนเพาแล้วกัน
บ้าบอ
<laughs> ออกจะเท่ผมพูดเลย
โอเค
โคแบทครับจั่วสี่ใบมือผมมีสองใบนะ
โอเค
หนึ่งสองสามสี่ครับ
เล่นยังไงดี
แล้วมืออย่างนี้ วีจัดครับจั่วหนึ่งใบ
เฮ้ยใส่ด้วย
อะไรเด็กมันไม่ธรรมดา
อืม
ไปแต่อะไรก็ไม่รู้ เอเนจีครับเป็นเพอร์เลอร์นะ
อืมครับผม
แล้วผมก็ใช้ อืม อะไรเดียว Support ยังไม่ใช้นี่หว่า
ครับผมโอ้
ลืม
ย
ลืมไป ลืมไป เอ่อคิดก่อนนะ อะไรดีเนาะ ครับผมบอสแลนด์ตัวนี้
ครับผม อ่า
อ่ะแล้วผมไดแฟนทอมเลยร้อยสาม ผมเริ่มตอนคิดก่อน
ร้อยสามสิบครับผม
อืม ผมให้อันนี้สี่สิบกันแล้วก็อันนี้สิบแต้ม
สี่สิบนี่นะ
ใช่อันนี้สิบแต้ม
โอเคนี่สิบแต้ม
ครับผม
เขาเทิร์นโจทย์นะครับ
ครับ
เว็บหน้าครับผมใช้หอคอยความมืดครับจุดสอง
ครับ ใช้กล้าทิ้ง
ใช่ อืม คิดก่อนนะครับ
โอ้โหยังไม่ลงหมีเลยนะเนี่ย
สลับโปเกมอนครับ
ครับ
เอาเคียวก้าตัวนี้ขึ้นไป
อุ้ย เฮ้ยเอาเฮลก้าตีอย่างนั้นเลย
แล้วก็ แมรี่เลยครับ
โอเค นี่จะเอาหมีขึ้นมาที่นี่อ่ะ จุดห้านะครับเอ้ยจุดสี่ดิ
นี่เดี๋ยวครับ
จุดสี่ อะไรกันนี้
ตัวนี้เลือดเหลือ
ตอนนี้ร้อยเก้าสิบมันจะเหลือประมาณ ร้อยสามร้อยสามสิบเนาะ
ร้อยสามสิบ
ใช่
อ่ะใช้ไหครับ
ครับ
เอาไหเปี่ยมพลังเนี่ยเขาบอกว่านำพลังงานจู่โจมครั้งเดียว
อ่าจาก
ของ
ดรอปโซน
จาก drop zone เนี่ยกลับเข้าสำรับ สองใบ
อ๋อนี่มันคัมภีร์นี่หว่ามองจี้ว่าอยู่ทำไมมีห้าใบ <laughs> ตกใจหมดเลย
ติด energy จากมือครับ
ครับผม
แล้วก็ ใช้เฮลก้าครับสองตัวเลย
ใช่
เอจี้ครับ
อืม แหมมือ อะไรครับเนี่ย
ติดตัดเลยครับ คุณนะ เหลือเท่าไหร่นะ
เหลือร้อยเก้าสิบ มันต้องตีอย่างน้อยประมาณร้อยหนึ่ง
ไม่พอ ติดนี่
โหเต็มเปี่ยม เอาไปเป็นหกสิบเนาะ
ใช่ครับผม เดี๋ยวผมสิบแล้วนะ
ใช่เปลี่ยนแล้ว
อ่าหมีครับ
ครับ
เพราะเมื่อกี้ใช้สลับขึ้นไปเนาะ
ใช่ อื้อซ่าบอกเลยรอบนี้
เมื่อกี้นี้ได้คำนวณสโตนยัง
เอ่อ
ร้อยสามสิบยังไม่ได้คำนวณนี่
ยังยังยัง
อ่าลดลดยี่สิบเนาะ
ใช่
กีลืมลืมคำนวณ stone
ใช่ผมเห็นด้วย
เพราะ Energy Stone บอกว่าถ้าติดกับโปเกมอนต่อสู้เนี่ย มันจะทำให้ต้านทานเพิ่ม ยี่สิบ
ใช่แล้ว
ตีครับ Impact Volt ครับ สองร้อย damage
สองร้อย ตายแหละ
ตายครับ
เฮ้ยผมมีต้านต่อสู้
ก็เป็น ร้อยแปดสิบ ก็ตายอยู่ดี
ได้เหรอ
ร้อยแปดสิบเป็นหนึ่งร้อยใช่ป่ะ
ผมร้อยเก้าใช่ไหม
อืม
มันจะมันจะเหลือ ร้อยสามสิบมันจะเป็นร้อยหก
อ่า
เออก็ตายดี
ตายตาย
ได้ ไปสี่สิบ
ร้อยสี่สิบ damage
อ๋อคือตีมาสองร้อย
อ่ะ
ยังไงมันก็ตายนี่หว่า
ใช่ตีเข้าสองร้อย เขาคำนวณเกินคำนวณเผื่อไปแล้ว
เอออ๋อมันผลว่ามันเหลือร้อยเก้า
ใช่คำนวณเผื่อ
คิดก่อน เออเหลือสองไพ่เนี่ยยากเลย ไม่มีเพื่อ นี่นั่น จัวครับ
ครับผม
อืม เอาควิกบอลก่อนทิ้งโดนละพร้าวนะ
ครับ คลิกบอลก็คือทิ้งมือหนึ่งใบ
ใช่
หาโปเกมอนพื้นฐานขึ้นมือได้เลย
ใช่แล้ว คิดก่อน ไม่ดีทิ้งไม่ได้ เราเดนเน่เลย
ครับผม อุ้ยดีนะไม่วางลงบนไฟไว้
ใช่ เคลียร์ไปแล้วไง
อ๋อนึกว่าต้องวางลงบนไฟสุดนิดเนะ
มาเราหวั่นไฟนี่สวย
เออฮาเลยอ่ะ
สวยเลย ถ้าผมจะเอาการด้านนี้ขึ้นทำไม คิดก่อน กลุ่มอัพเน็ต
ครับผมเอ้ยเอาขึ้นมาเฉยเลย
มา เอาตัวนี้ขึ้นไป
นะ
ปึ๊บ เนเน่เลย
ครับผม
ทิ้งสองใบนะ
ครับ
หกใบหนึ่งสองสาม สี่ ห้าหกอ่าสวยแล้วไง แป๊บนึง อืมใช้ได้แต่ไม่มีหมีอ่ะ ใช่ไหม อืมผมไม่มีหมีในดอก เสิร์ชมาไม่ได้ทิ้งสวยเลย
จริงๆน้องหมี
ใช่ ยากแล้ว ตัวนั้นขึ้นตีได้เลย ผมใช้รถตองโฟ
ครับผม ครับ ยังไม่ได้เห็นวูลาโอละโอ
ใช่
เ
จริงๆอ่ะผมจะลงแล้วเนี่ยแต่ว่าลืมไปไม่ได้ทิ้ง
อืม
มันเลยลงไม่ได้ เล่นยาก ที่กำลังจะติด ผมบอสแล้วน้องหมา
ครับผม อาย เอาตัวนี้จริงดิ
อ้าวตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ผมชี้ผิด
<laughs> ก็งงอยู่เอาเอาตัวที่ลูกโป่งขึ้นมานี่
เออ ผมจำได้มันไม่มีลูกโป่ง
อืม เอาลูกโป่งขึ้นมาทำไมล่ะ
โอ้ไม่มีหมีเสียดายอ่ะผมตีสามสิบ
ครับผม
เอ้ย
อืม
ถ้ามีเล่นได้อยู่
หายเป็นตัว
มีก็ไม่มี
เฮ้ยให้หายทำไม
ไม่มีมันใช้ไม่ได้
ไม่มีใช้ไม่ได้ใช่ไหม
ถ้าไม่มีมันใช้ไม่ได้
อ๋อลืมดูดอกโทษที อืมสลับโปเกมอน
อ่าแตก เรียบร้อยเลยเนี่ย
ใช่ อ่ะ ได้ใช้ชานี้ปิดฉาก
ใช่แล้ว
อ่ะโจมตีครับด้วยท่ากิงกะจู่โจมครั้งเดียว
ใช่
มันบอกว่ามันจะตีสองร้อยเจ็ดสิบ damage
อ่าฮะ
แต่ว่าอ่า สิ่งพิเศษคือมันจะมี energy
มันบวก damage ด้วย
energy อีกหกสิบเป็นเท่าไหร่เป็นสามร้อยสามสิบ
ใช่ สามร้อยเอ่อใช่สามร้อยสามสิบ
สามร้อยสามสิบ damage แล้วก็มันไม่เอา
อะไรเลย
อ่า มันไม่เอาเอฟเฟกต์อะไรมามาคำนวณเลย
ใช่แต่ต้านทานที่ผมไม่มั่นใจ
ต้านทานน่าจะยังต้านทานอยู่
เออแต่อย่างอื่นมันไม่เอาเลย
อ่าแต่ว่าเอฟเฟกต์ที่ครอบมันอยู่มันจะไม่คำนวณเลย
ใช่แล้ว
โอเคครับ
เกียนน็อกสิโอ้โหสามร้อยไม่ตายได้ไง
น็อกครับผม โอ้ยเรียบร้อย
เรียบร้อย
ครับผมสุดยอดครับ
ไอ้เอ้ยนานๆชนดี
เออใช่ไหม ยังไม่เห็นวูลาโอสเลย
ตอน นั่นน่ะสิเพราะว่าจริงๆปกคลิปมันน่าจะกลายเป็นวุ้น อะไรครับเนี่ย
จริงๆมันคือ deck อูลาโอส
ใช่
ที่เป็น deck อูลาโอสที่จริงอ่ะถ้า สองอย่างขึ้นมือชนะเลย
ใคร
สามอย่างขึ้นมือชนะเลย
ผมมาเหรอ
เออมัสตาร์ด
ใช่
อ่าสายดำ
เสร็จแล้วอ๋อ
Energy
ใช่
เพราะ
นี่ไงผมมีจี้ ผมมีมาตาด
อืม
แต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยผมเสิร์ฟมาแล้วผมลืมทิ้ง
อ่า สุดยอด
แล้วเรามันติดไพ่ด้วยแหละนี่ไงกระลิง
อืม
มันเลยโดนเทคสองไพ่ใช่
เล่นยากเมื่อกี้กำลังลุ้นอยู่ว่าถ้ามีสามอย่างนี้เนี่ยสองตัวน็อกเลยเพราะว่าฝาก
เออ
damage ไปแล้วสี่สิบ
ใช่ ผมฝากนี่นี่นี่แต่ว่าสายดำมันไม่มีอยู่แล้วเพราะว่าผมเอาไปติดโดนละเผาแล้ว
เออ ใช่
ใช่มันเลยไม่ขึ้น
ไป
จริงๆเอาจะเอาไปขึ้นตีสักร้อยห้าน่าจะยังพอเล่นได้อยู่
อืม แต่ก็ตีเกินอยู่ดีอ่ะ
แต่ถ้าถ้ามีสวิตช์ก็ไม่ทันแล้วใช่
ใช่แต่หมีมันตีเกินไง
ใช่
ก็ไม่ศึกระหว่างจู่โจมครั้งเดียวกับจู่โจมต่อเนื่องจริงปะวะ
ใช่ นั่นน่ะสิ มันจะเป็นเด็กโดนละเผามากกว่าอีกอ่ะ
<laughs> เออแต่แต่ที่จริงแล้วโครง deck มันคือโครง deck ของจู่โจมต่อเนื่องเดี๋ยวจะถ่ายรูป
ใช่
decklist ให้ดูคนที่อยากจับตามพวกเราเดี๋ยวจะทิ้ง decklist เอาไว้ให้ดู
ได้ครับผม
อ่าจะทิ้งไว้ในเพจด้วยแล้วก็ไว้ใน YouTube ด้วย
ใช่
YouTube ตอนนี้ YouTube สามารถโพสต์รูปได้เกินหนึ่งรูปแล้ว
เย้
ดีใจมากโอ้โห จากที่พี่หนึ่งต้องโพสต์รูปหนึ่งโพสต์หนึ่งรูปหนึ่งโพสต์หนึ่งเรื่อง
<laughs> ทีละรูปทีละรูป
โอ้โคตรเหนื่อยอ่ะแบบเออโอเคโพสต์ได้หลายรูปเลยเพื่อนๆกับน้องๆเนี่ยจะได้แบบเออไปหาดู decklist หรือว่าข่าวสารใดๆใน
ใช่
YouTube ได้เลย โอเคสำหรับคนที่อยากเล่นโปเกมอนการ์ดพวกเราอย่าลืมนะครับไปหาซื้อได้ตามร้านการ์ดชั้นนำทั่วไปเลย
ครับผม ใช่
อ่าแล้วก็ที่สำคัญก็จะมีขายที่ร้านได้ยิน
ใช่แล้ว
อ่าพี่หนึ่งซื้อบ่อยมากเลยไป field ทีไรก็ลอยมากหนึ่งกล่องสองกล่องสองกล่อง
อ่า มีบล็อกมีพวกอ่าอ c เซสซอรี่ด้วยอ่าสวยทั้งนั้น
accessory อ่าจริงๆมันมี accessory ที่เป็นของไทยด้วย
เออ ใช่
ที่เป็นอ่าลายเขาเรียกอะไรมันไม่ใช่ภาษาไทยหรอกแต่ว่าเป็นลายที่แบบ
เออ เป็น
อ่าเขาส่งมาให้เราเลยอ่าญี่ปุ่นเขาผลิตมาเพื่อให้เราได้ขาย
อ่า อืม
อ่าทั้งหน้าร้านการ์ดแล้วก็อ่าในร้านได้ยินโอเคสำหรับคนที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับพวกเรา Up to Gu ด้วยสำหรับคลิปหน้านั้นพวกเราจะทำอะไรกันนั้นก็ลองติดตามชมกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อนสวัสดีครับไปแล้ว
ดีครับ
นี่มันชัยชนะ ของพี่หนึ่ง
เอ้ยเออว่า
ชัยชนะ
ได้ เนี่ยปกคลิปไม่ต้องวางไว้เป็นต่อสู้นะวางไว้อย่างเงี้ย
หอมหวาน หอมหวาน
นิดหนึ่งอยู่อย่างเงี้ย
เงี้ยเงี้ยเอาเลย
เออ
อ๋อ